ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสุปฏิปันโนสงฆ์ เช้าวันนี้ ตรงกับวันจันทร์ ที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2548 ในเรื่องของการ ปฏิบัติสมาธิ นอกเหนือจากที่ เราได้เพียร ในการปฏิบัติ และการปฏิบัตินั้น เราปฏิบัติ เพื่อตัวของเราเอง เรามาฝึกหัด ทั้งกาย ในการสำรวมระวัง ยืนเดินนั่งนอน มีสติควบคุมรักษาดูแล โดยมีพระวินัย มีศีล เป็นข้อ กำกับ เรามาฝึกหัด จิตใจ ให้สงบ ไม่ซัดสายไปในอารมณ์ต่างๆ ให้ได้มากที่สุด โดยอาศัย สมาธิ ที่เราพากันฝึกหัดอยู่นี้ เมื่อความสงบเกิดขึ้น สามารถที่ จะรู้เห็น เกิดความเข้าใจ จากสิ่งที่อยู่ภายในกายของเรา ร่างกายสังขาร ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ความเข้าใจสิ่งที่อยู่ภายนอก ธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟ ตามความเป็นจริง ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่อย่างไร ก็ต้องอาศัย ความรู้อาศัยปัญญาพิจารณา ดังนั้นศีลสมาธิปัญญานี้ จึงเป็นสิ่งที่เราฝึกหัดอบรม บ่มเพาะอยู่ตลอด ในการเรียนสมาธิ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในวันหยุด เราเรียนรู้ในเรื่องของธรรมชาติ เรียนรู้เรื่องภายนอกภายใน เรียนเรื่องอากาศ ความหนาวความร้อน เรียนรู้เรื่องเวลา ความตั้งใจ ความวางใจ รวมถึง การบริกรรม อากาศความร้อนความหนาว มีผล ต่อการปฏิบัติ แม้แต่ในเรื่องของอากาศ เมื่อเรารู้เราทราบ อากาศ มีร้อนมีหนาว หนาวมากร้อนมาก ก็ต้องมีการปรับ ให้เกิดความ พอดี กับสังขารร่างกายของเราด้วย รู้แล้วปล่อยไปเฉยๆ หรืออยู่ในภาวะทน ทนจึงเป็นผลเสียต่อ ร่างกาย อันนั้นก็ไม่ใช่ ปรับให้อยู่ในความพอดี พระพุทธองค์ ให้ พระเรา ใช้สิ่งของ เท่าที่จำเป็น เช่นเครื่องนุ่งห่ม ก็มี สบง สำหรับนุ่ง จีวรสำหรับห่ม เพื่อปกปิดร่างกาย ใช้เพื่อปกปิดร่างกาย ป้องกัน ความอุจจาระ ป้องกัน อากาศร้อนอากาศหนาว ต่อมาพระองค์ก็ทรงอนุญาตผ้าสังฆติ เพราะว่าอากาศ ในฤดู หนาว ในอินเดีย ในชมพูทวีป หนาวมาก แม้แต่บ้านเราสมัยก่อน ฤดูหนาวนี้ก็หนาวมาก พระองค์ จึงทรงอนุญาตผ้าสังฆติขึ้นมาภายหลัง เพื่อปกปิดป้องกัน ความหนาว เพราะว่าถ้าปล่อยไป ก็อาจจะมีผลเสียต่อสุขภาพ แล้วก็ส่งผลถึงการปฏิบัติ อย่างนี้เป็นต้นจะเห็นว่าอากาศ ความหนาวความร้อน มีผล เราจึงต้องเรียนรู้และปรับร่างกายให้พอเหมาะพอควร ก็ย่อมจะเกิดประโยชน์ เรื่องเวลา เวลาทุกคนมีเท่ากัน ในโลกนี้เวลามีเท่ากัน พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตกดิน ก็เรียกว่า1วัน 1วัน7ครั้งก็เป็น1สัปดาห์ 4สัปดาห์ก็เป็น1เดือน 12 เดือนก็เป็น1ปี ก็กำหนดไว้อย่างนี้เวลามีเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ของ เวลาที่เราใช้ไปนั้นย่อมแตกต่างกัน บางคนใช้เวลา วันหนึ่ง เกิดประโยชน์ มากมายมหาศาล บางคน เกิดประโยชน์น้อย หรือบางคนไม่เกิดประโยชน์เลย ฉะนั้นเวลา มีเท่ากัน แต่โอกาสที่จะใช้เวลานั้นมีความแตกต่างกัน บางคนมีโอกาสน้อย ใช้ไม่กี่ชั่วโมงตาย ใช้ไม่กี่วันตาย กี่เดือนตาย หรือใช้ไม่กี่ปีตาย บางคนก็มีโอกาสใช้เวลานี้จนกระทั่ง แก่เฒ่า ความตั้งใจ การตั้ง วัตถุประสงค์หรือจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เราอาจจะตั้งใจในระยะเวลา สั้นๆ เช้านี้ ข้าพเจ้าตั้งใจ จะมีสติดูลมหายใจเข้าออก ไม่ให้พลาดเลย 30 นาที จากนี้ข้าพเจ้า จะทำสมาธิ จะรักษากาย ควบคุมกาย ให้ตั้งตรง ไม่ โครงซ้ายโครงขวา หงายหน้าหงายหลัง เช้าถึง เที่ยงข้าพเจ้าตั้งใจ จะท่องหนังสือ ให้ได้หนึ่งบรรทัด จะท่องมนต์ให้ได้หนึ่งบท ตั้งใจแล้วลงมือปฏิบัติ หากเราปฏิบัติได้ตามความตั้งใจ เราชนะ ถ้าเราทำไม่ได้เราก็แพ้ มีชนะกับมีแพ้ ในความตั้งใจนี้ เป็นสิ่งที่ เสริมสร้างกำลังใจด้วย เป็นสิ่งที่ผลักดัน ไปสู่ความสำเร็จ ข้าพเจ้าตั้งใจ จะอ่านหนังสือ อ่านแบบจำได้ อ่านแบบรู้ความ หนึ่งหน้าหนึ่งบท แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ถ้าหากเราไม่ตั้งใจในการกระทำอะไร วันหนึ่งคืนหนึ่งก็หายใจทิ้งไปเปล่าๆ หายใจทิ้ง ร่างกายเสื่อมโทรมไป ประโยชน์ไม่เกิดขึ้น การบริกรรม อันนี้เมื่อวานนี้ เราได้เรียนเรื่องการบริกรรม ก็คือการ นึกถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซ้ำๆกัน เช่น เรานึกถึงคำบริกรรม พุทโธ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  ซ้ำๆๆๆๆๆกันอยู่ เพื่อให้ จิตเพื่อให้สติมาอยู่ที่คำบริกรรมภาวนานี้ ถ้าเราไม่บริกรรม จิตมันอาจจะไม่รวม จิตอาจจะไม่สงบ มันฟุ้งไป ให้เรามา บริกรรม นึกอยู่ในใจ ซ้ำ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 กันไป จิตอยู่กับลมหายใจ อยู่กับคำบริกรรม คำบริกรรมทำไปทำไปทำไปมันก็อาจจะหาย พุทโธหาย ไม่ได้นึกถึงคำว่าพุทโธแล้ว แต่เรารู้ลมหายใจ ที่มันเข้ามันออกลมหายใจ มันจะเข้าสูดเข้าไปลึก ออกมายาวจนหมด นะเรารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจมันรุนแรง มันมีความแรงหรือความค่อยลงเราก็รู้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายเรียนรู้แล้ว ก็ให้ปฏิบัติ เช้าสายบ่ายเย็น ทุกขณะจิตที่เราระลึกนึกขึ้นได้ จิต รวมเป็นหนึ่ง ทำให้เกิดสมาธิเพิ่มพูนมากขึ้น กว่าที่เรามาปฏิบัติเดินจงกรม30 นาทีนั่งสมาธิ30 นาที เหลืออีกตั้ง23 ชั่วโมงนะโอ้มันต่างกันเยอะ23 ชั่วโมง หักเวลาหลับนอนไป7 ชั่วโมง เวลามาปฏิบัติจริงๆก็ชั่วโมงหนึ่ง ตอนเย็นก่อนทำวัดอีกชั่วโมงหนึ่งตีไป2 ชั่วโมง เหลืออีก22 ชั่วโมง ฉะนั้นในขณะที่ เราใช้ชีวิตปกติ เราก็เจริญสมาธิเจริญสติ รู้ความเคลื่อนไหว อันนั้นก็เป็นการปฏิบัติก็ยิ่งจะได้ ความ เชี่ยวชาญความชำนาญ ได้สมาธิได้สติมากยิ่งขึ้น ฉะนั้น ให้ ทำความเข้าใจ ในเรื่องของธรรมชาติ ภายนอก แล้วก็ธรรมชาติภายในกายของเรานี้ เรียกว่าเป็นการศึกษาในเรื่องของ ระบบ ภายนอก ระบบ เรียกว่าธรรมชาติวิทยา สิ่งต่างๆภายนอก เรียนรู้ทั้ง สรีรศาสตร์ ศาสตร์ภายใน ภายในร่างกายของเราสรีระสังขาร อะไรเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำความรู้จักก็จะเกิดประโยชน์ ต่อตัวของเราต่อไป